ที่อยู่อโศกได้ ก็เพราะว่า มัน มีแบบอย่างมีตัวอย่างแล้วก็ชีวิตเรา ไม่ ไปที่ไหนก็ไม่เจอแบบนี้ มันก็เลยแบบ โอ้ยเราพูดกับตัวเองว่าไปไหนไม่รอดแล้วเรา จริงๆฮะเพราะว่ากลับไปบ้านก็ไม่มีความหวังอะไร ครับ มันก็ยิ่งแรงบันดาลใจให้เรามาอยู่ ถิ่นที่ดี สิ่งสังคมแวดล้อมที่ดีแล้วก็หมู่กลุ่มที่ดี มันก็เลยแบบ ก็จึงพูดเมื่อกี้นี่ว่าไปไหนไม่รอดแล้ว คือมันยังไม่เห็นทางที่จะว่าจะที่ดีกว่านี้ ก็เลยเราก็ต้องเหมือนกับมาเคร่งครัดตัวเองไง เอ๊ะว่า เราอยู่มากี่ปีแล้วแล้วก็มาอยู่เพื่ออะไร เราถ้าไม่เราไม่คิดจะลดละเพิ่มไม่คิดจะ ทำศีลเพิ่มมันก็เหมือนกับ เสียเวลาเปล่าหรือว่าเสียเวลาไปเปล่าๆก็ ทุกงานก็จะตั้งจิตอย่างหนึ่ง งานละอย่างละอย่างอะไรเงี้ย แต่งานเนี้ย ตั้งจิตไว้เลยว่าก่อนงาน ว่าจะถือศีลแปด ถือศีลแปด อันนี้ก็พูดต่อหน้าแม่บ้านนะ เพราะว่าปกติจะไม่เคยพูดต่อหน้า ครับ ถือศีลแปดแล้วก็แบบเหมือนกับ เคร่งครัดตัวเองไงฮะเคร่งครัดตัวเองว่าให้ ชีวิตเราเนี่ยเหมือนกับ ไม่ต้องไปติดอันนี้ไม่ ตัณหาราคะอันนี้ก็ให้ เลิกละไป ก็คือแบบเห็นมองเห็นทางที่ว่า พละสิ่งนี้ได้มันก็น่าจะพ้นทุกข์ ไปเปาะหนึ่ง ตอนนี้เรื่องกิเลส ตัณหาอะไรเราที่เรายังค้างอยู่ เราก็เก็บทีละอย่างละอย่าง เพราะว่า ถ้ามีงานอย่างเงี้ยก็ไปเป็นเป้าหมายที่เราจะตั้งสัจจะ ถ้าเราจะไปตั้งที่ยังไม่มีงานไม่มีอะไรที่เหมือนกับมาพุทธาภิเษก พุทธาภิเษกละเรื่องนี้ปลุกเสกละเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ย ครับ อันนี้เป็นเหตุ ครับ